ลิเวอร์พูลสะดุดบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มโหดต่อเนื่องมายาวนานนะ แต่เป็นการสะดุดเสมอที่แม่งโคตรมันโคตรดราม่าเลย ส่วนซิตี้นะครับ ก็กลับมาชนะสวยๆได้สักทีนะ โอ้ยส่วนเชลซีนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ยับ นัดบุญน่าจะตกชั้นแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละงานนี้แบบดูแล้วเป็นทีมที่แบบไม่น่ารอด แต่ใดๆนะก่อนจะไปแต่ละคู่เนี่ยเซ็งว่ะก่อนอัดคลิปแป๊บเดียวแมนยูโดนนำไปซะละนะครับอาร์เซนอลนำจากทิมเบอร์ หนึ่งศูนย์ นะ โอเค ขอไปทีละคู่แล้วกันครับ ขอเริ่มที่เชลซีก่อนแล้วกัน เชลซีเนี่ย อืม อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปก่อนเกมนะ ชนะง่ายๆอยู่แล้วครับเซาท์แฮมป์ตันเอาเกมรุกเชลซีไม่อยู่หรอกนะ แต่ผมผมก็คาดไม่ถึงว่าจะขนาดนี้ คือเซาท์แฮมป์ตันนะผมไปพูดถึงเกม ลูกสองแล้วกัน คือเนี่ยเป็นทีมที่สมควรตกชั้นมากนะครับ คือผมไม่เข้าใจว่ามึงมั่นใจอะไรขนาดนั้น ผู้รักษาประตูมึงจะออกมาอะไรขนาดนั้น แล้วมึงกล้าเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่คือมึงกำลังเจอเชลซีที่เกมรุกแม่งโคตรดีนะ และตัวเองใช่ว่าจะนิ่ง แต่เสือกกล้าเล่นแบบเสี่ยงๆขนาดนั้น ผมไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ พอพลาดแล้วก็พลาดยาว มาโดนใบแดงอีกนะครับ ผมเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันคือหนึ่งในทีมที่ตกชั้นแทบจะแน่นอนแล้วนะ ก็เชลซีก็ตามลิเวอร์พูลเหลือแค่ เจ็ด แต้มนะครับ มีลุ้นเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป อ่ะส่วนซิตี้ครับ เค ดี บี กลับมาตัวจริงนัดแรก ทั้งยิงทั้งจ่ายได้ในครึ่งแรกเลยนะ นี่คือความแตกต่างระหว่างการมีเขากับไม่มีเขานะครับ หรือการมีมีเวลาน้อยกับมีเวลาเยอะ เขาทำอะไรได้อยู่แล้ว ถ้าเขาพร้อมเนาะ ก็ซิตี้เองก็ขยับเข้ามาหาลิเวอร์พูลเหลือ เก้า แต้ม ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย เปอร์เซ็นต์การคว้าแชมป์ก็น้อยลงแน่นอนจากที่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์วันนี้ อาจจะลดลงนิดนึงเหลือ เจ็ดสิบ มั้ง หลังจากที่เชลซีตามเหลือ เจ็ด นะครับ ตอนนี้ตามเรียลไทม์อาร์เซนอลก็เติมตามเหลือ เจ็ด นะ แต่ก็ไม่รู้อาร์เซนอลจะจบแบบไหนนะครับ ส่วนซิตี้ตาม เก้า ก็มีลุ้นกลับมานิดหน่อย เปอร์เซ็นต์ของลิเวอร์พูลน้อยลงแน่นอนครับ หลังจากที่เสมอวันนี้นะ ก็ ในยุคอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ทีมที่ตัวเองแทบไม่เคยชนะเลยอย่างมาดริดก็ชนะได้ ทีมที่ตัวเองชนะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เสมอ แต่เกมนี้บอกเลยแม่งโคตรเดือด เอาจนผมแทบไม่มีเวลาดูแมนยูอะ เอาจริงๆนะ คือคู่นี้แม่งสนุกจนขนาดการตั้งใจดูแมนยูอาร์เซนอลอ่ะ คู่นั้นแม่งน่าเบื่อกว่าคู่นี้เยอะนะครับ คู่นี้แม่งสนุกมาก ผลัดกันนำผลัดกันตามนะ คือ ถ้าฝั่งของนิวคาสเซิลถ้าผมเป็นแฟนนิวคาสเซิลนะ ผมน่าจะหงุดหงิดกับ จาคอบเมอร์ฟี่ครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกที่ไอ อีซักจ่ายให้ก็ยิงไม่ได้นะครับ ตอน ตอนที่เสมอกันอยู่นะครับ หลุดเดียวด้วยนะครับ ก็ยิงออก โอ้โห ผมว่าแฟนนิวคาสเซิลควรจะหงุดหงิดจาคอบเมอร์ฟี่นะ แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกด้วย แต่เกมนี้สนุกจริงครับ พอพูดถึง ความสนุกแล้วก็พอพูดถึงโมซาลาห์ คือมันมีข่าวว่าฟันไดได้รับสัญญาแล้วนะครับ แล้วก็รายต่อไปจะเป็นโมซาร่า อย่ารอเลยครับโมซาร่าเนี่ย พรุ่งนี้เอาสัญญาไปกองบนโต๊ะให้ซาร่าเซ็นเถอะ ถ้าเขาจะทำได้ขนาดนี้นะ ตอนนี้เป็นดาวซัลโวนะ ทั้งยิงทั้งจ่ายแบบแซนฮาแลนด์ไปหมดแล้ว เอาสัญญาให้เขาเถอะ อย่าคิดมาก อย่าเรื่องมาก อย่าเยอะ อย่ารอบคอบจนกลายเป็นโง่ อย่ารอบคอบจนกลายเป็นช้า อย่ารอบคอบจนกลายเป็นงกนะครับ บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลไม่ควรรอแล้วสำหรับซาร่านะ แล้วก็วันนี้ครับการเสมอถามว่าเสียหายไหมก็เสียหายในระดับหนึ่งแต่ ถ้าดูจากการเล่นของนิวคาสเซิลที่แม่งโคตรดีเนี่ย โอ้ยไม่เสียหายขนาดนั้นครับ วันนี้ลิเวอร์พูลมีหนึ่งแต้มนี่ผมว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็น่าพอใจเหมือนกันนะ ถ้าไม่ติดว่าแซงนำได้แล้วแบบมาตรงที่มาโดนตีเสมอช่วงท้าย ถ้าเอาแค่ก่อนตัวเองนำได้เนี่ย ผมว่าสถิติการยิงวันนี้นะครับลิเวอร์พูลไม่ได้เหนือกว่าด้วยนะ เดี๋ยวผมเช็คสถิติแป๊บหนึ่งนะครับ สถิติวันนี้นะนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลนะครับครองบอล สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเก้า โอกาสยิงนิวคาสเซิล สิบเจ็ดลิเวอร์พูล สิบหก เข้ากรอบนิวคาสเซิล หกลิเวอร์พูล ห้า นะครับ เตะมุม ห้าต่อหก ก็สูสีมาก ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลถ้าสมมติผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ ก็คงไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะมีเสียวๆบ้างที่เชลซีกับอาร์เซนอลตามมาแล้วซิตี้ตามมาแล้วแต่ยังไงคุณก็ยังเป็นจ่าฝูงนะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องนี้และ YouTube และแฟนเพจภามอยากคุยทุกช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับ